หัวใจบริสุทธิ์ถึงฟ้า เบื้องหลังเกียรติยศน้องต้นข้าวสุปรียา พิสูจน์ความดีงามเหนือกระแส สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กเขมราฐ วันนี้กุ๊กมีเรื่องราวที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องอ้าปากค้าง เป็นเรื่องของบุญวาสนาที่ไม่ใช่แค่โชคช่วย แต่มันคือผลแห่งความดีที่สะสมมาทั้งชีวิต เรากำลังพูดถึงน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมค่ะ เด็กหญิงวัย สิบสาม ปี จากกาญจนบุรี ที่คุณอาจจะรู้จักเธอในฐานะ แชมป์ดวลเพลงชิงทุน หกสิบแปด สมัย ใช่ค่ะ หกสิบแปด สมัย น้องคนนี้ทำสถิติไว้เป็นตำนานแล้ว เสียงเล็กๆ ที่เริ่มจากริมถนน เปิดหมวกหาทุนกับคุณย่าหลังเลิกเรียน จำได้ไหมคะ มีคนเคยพูดใส่หน้าเธอว่า หนวกหู แต่ต้นข้าวกลับยิ้ม และตอบว่า ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยากร้องให้คนยิ้มได้ คำพูดนี้แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญ แต่เรื่องพีคไม่ได้อยู่แค่บนเวที เรื่องพีคที่สุดคือเหตุการณ์เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ในงานเดินวิ่งเขาชะโงก ซุปเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน วันนั้นค่ะ พลเอกหญิง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนิน เป็นการส่วนพระองค์ในงาน และวินาทีที่ทำให้คนทั้งประเทศกลั้นหายใจ คือ น้องต้นข้าวสุปรียาได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ให้เข้าเฝ้า และรับพระราชทานประกาศนียบัตร ผู้สนับสนุนการจัดงาน พร้อมกับท่านผอ.ดร.สมพงษ์ เตชะรัตนวรกุล ภาพเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี ก้มกราบด้วยความเคารพสุดหัวใจ เป็นภาพที่กินใจคนไทยมากค่ะ ชาวเน็ตถึงกับอึ้ง มีแฟนคลับท่านหนึ่งคอมเมนต์ว่า ผมไม่เคยก้มหัวให้ใคร แต่วันนี้ขอก้มให้เธออีกคนหนึ่ง เพราะความดี ความกตัญญู และความบริสุทธิ์ใจ หลายคนถามว่าทำไมต้องเป็นหนองต้นข้าว คำตอบมันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งค่ะ เพราะพระองค์ท่านทรงทอดพระเนตรเห็นความดี และหัวใจที่บริสุทธิ์ที่น้องต้นข้าวทำสิ่งเล็กๆ ด้วยใจจริง ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อส่งต่อรอยยิ้ม วันนี้น้องต้นข้าวสุปรียาไม่ได้ดังแค่เสียงร้อง แต่ดังด้วยจิตวิญญาณแห่งความจริงใจ ที่ทำให้สื่อใหญ่ทุกช่องพร้อมใจกันรายงานข่าว ได้รับทุนการศึกษา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จากผู้บริหารโตโยต้า และยังคงความอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ นี่คือบทพิสูจน์ค่ะ ว่าความสำเร็จของต้นข้าวไม่ได้มาจากกระแส แต่มาจากความดี ความจริงใจ และความพยายาม น้องต้นข้าวคือดาวรุ่งแห่งวงการลูกทุ่งไทย และเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศ ถ้าคุณรักและเอ็นดูน้องต้นข้าวเหมือนกุ๊กนะคะ อย่าลืมไปส่งกำลังใจ และร่วมโหวตให้น้องต้นข้าวสุปรียา หมายเลข ที อาร์ แปดศูนย์ ที่เว็บไซต์ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เพื่อลุ้นรางวัลศิลปินลูกทุ่งหมอลำแห่งปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ น้องต้นข้าวสุปรียายังคงครองอันดับหนึ่ง อัปเดตล่าสุดเวลา ศูนย์เก้าจุดสามเก้า นาที วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คะแนนล่าสุด หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกสิบสาม โหวต คิดเป็น หกสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คะแนนพุ่งทะยานขณะนี้ สะท้อนพลังรักที่ล้นหลามจากแฟนคลับจริงๆค่ะ น้องต้นข้าวเป็นศิลปินวัยจิ๋วที่มีความสามารถล้นเหลือ แถมยังเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณอีกด้วย เสียงจากใจน้องต้นข้าว น้องได้ออกมาเปิดใจอย่างถ่อมตัวถึงผลโหวตที่พุ่งสูงว่า หนูไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะ ว่าผลโหวตจะออกมาเป็นแบบไหน แค่นี้หนูก็มาไกลที่สุดแล้วสำหรับตัวหนู แต่น้องก็ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ และแฟนคลับทั่วไทย ให้ช่วยกันโหวตต่อ น่ารักมากๆเลยค่ะ แม้ว่าคะแนนนำจะทิ้มห่าง แต่การโหวตยังไม่จบ พลังโหวตสามารถพลิกเกมได้เสมอ เหล่า เอฟ ซี ต้องสู้กันต่อแบบเรียลไทม์ค่ะ วิธีโหวต สาม ช่องทาง โหวตฟรีก็ได้ ช่องทางที่ หนึ่ง เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ โหวตฟรีได้วันละ หนึ่ง ครั้ง พอ หนึ่ง สาขา โหวตพรีเมียม หนึ่ง โหวตเท่ากับ หก บาท ช่องทางที่ สอง คิว อาร์ Code ทางไทยรัฐทีวี โหวตฟรีได้วันละ หนึ่ง ครั้ง โหวตพรีเมียมได้เหมือนกันค่ะ ช่องทางที่ สาม เอส เอ็ม เอส พิมพ์รหัส ที อาร์ หรือรหัสที่ถูกต้องตามด้วยหมายเลขศิลปินที่รัก แล้วส่งไปที่ สี่หนึ่งสี่ หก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  โหวตละ หก บาท พิเศษ ทุกเสียงโหวตยังลุ้นทองคำทุกวัน มูลค่า ห้าพัน บาท และรางวัลใหญ่สุดท้าย ทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท ประกาศผล หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่าลืมนะคะ โหวตได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาร่วมกันทำให้ความฝันของศิลปินที่คุณรักเป็นจริงค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกุ๊กเขมราฐไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไทยเลยนะคะ ไปมอบรอยยิ้มมอบเสียงเพลงกัน
อ่าช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่เปิดเทอมมาได้สองสามอาทิตย์ประมาณค่ะ
อืมนะครับผมก็อย่าลืมแล้วกันเนาะนะครับนี่คุณพ่อให้รางวัลนะครับผมแจกแนะนำเนาะนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นที่น่าดีใจเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อืม คนเป็นลูกเป็นหลานก็ต้องเปิดให้ดูอะเนาะ นะครับ คุณพ่อค่อยๆเดินเนาะ
เดินขึ้นเดินลงจนเชือกหลุดแล้วค่ะ
อ่า ป้าแจ
ขอบคุณค่ะป้าแจง
เออป้าแจงมัดข้อเท้าไว้เลย
ขอบคุณค่ะ
นี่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 พ่อ
มัดข้อเท้าทำไมอะคะมัดรองเท้าก็พอ
จะได้ไม่หลุดไง
ขอบคุณค่ะ
เออสงสัยต้องยืนตรงนี้ซะแล้วมั้งเนี่ย
ถ้าร้องให้ให้ร้องตรงนี้หนูก็ไม่ยืนแล้วค่ะหนูนั่งเลย หนูก็นั่งห้อยขาลงไปนี่นะคะ
ฟิลมาเที่ยวเนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับผม
โอ้ เราเจอกันบ่อยมากเลยค่ะหนูยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยพี่ชื่ออะไรคะ
ขอบคุณ
พี่ชื่ออะไรคะ พี่ไม่ตอบหนู
ตอบแล้วเบานิดนึง
ไม่ไม่ได้ตอบเขาบอกเอาพวงมาลัยไปเอาพวงมาลัยไป
อ้าวพวงมาลัยไปจบ
เขาไม่คุยกับหนูขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรถามมาให้ได้เอา
ชื่ออะไรคะสรุป ถ่ายรูปไม่บอกชื่อหนูเนี่ยหนูไม่ถ่ายแล้วเนี่ย
เอาเลย
มือสั่น พี่สุดน่ารักพี่ชื่ออะไรคะ โอ้จับมือถ่ายรูปถามชื่อไม่บอก ตายละเฮ้ยพี่ชื่ออะไรอะคะ อ้าว พี่คะหนูไม่ยอมหนูจะลงไปข้างล่าง
เอาใครรู้ช่วยบอกทีนะครับผมถ้ามาบอกชื่อเดี๋ยวต้นข้าวให้รางวัลนะครับผม
พี่ชื่ออะไรคะ
นั่นน่ะสิ
เออเขาไม่ตอบแล้วจริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปตั้งชื่อพี่เอาเองก็ได้ แม่กูลขอบพระคุณมากค่ะเนี่ยูขนาดไม่ได้ถามแม่คุณแม่ยังบอกเลย
แม่ก นนี่ เอา
เอ้า
แล้วกัน
เอาเลยค่ะ หยอกนะคะคุณแม่ขอบพระคุณมากเลยคุณแม่น่ารักม่าก
นี
วันนี้ต้องขอบคุณนายกหน่อยนะคะพี่ปิงนายก
นายกอะไรครับ
หนูจำชื่อไม่ได้หรอก อุตส่าห์ช่องมาท่องมาตั้ง
นายกสายัน
นายกสายันขอบพระคุณพี่ปิงมากเลย
ครับ
นายกขอบคุณท่านนายกมากๆนะคะแล้วก็คณะผู้บริหารที่ได้
ครับ
เชิญนะคะเรียนเชิญให้หนูมาร้องเพลงในงานนี้นะคะให้โอกาสแล้วก็วงคารามายของหนูด้วยนะคะท่านนายกจัดยิ่งใหญ่มากคนเยอะมากเลยเสียงปรบมือให้ท่านนายกหน่อยจ้า
นี่ ครับ
อยู่ในงานหรือเปล่าแอบดูอยู่หรือเปล่าคะ นายกอยู่ไหมจ้า
อยู่ไหมจ๊ะ
อยู่ไหมคะ ไม่อยู่ไม่อยู่แน่เลยไม่เป็นไรค่ะ แต่ท่านถ้าถ้าท่านถ้าถ้าท่านนายกอยู่ท่านนายกได้ยินนะคะ นายกจ๋า ปีหน้า
จ้ะ
จ้างหนูมาอีกนะจ๊ะ อยากมา
อยากมา
บ่อยๆนะคะ
นี่
จังหวัดนี้คนเยอะสนุกสนานนะคะ
นะครับ ต้นข้าวอาจจะมาช้า
น่ารักมากทำไมคะ
สิ่งที่พี่เห็นที่นี่นะเมื่อตอนเย็นนะ
ทำไมคะ
เนี่ยเก้าอี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นรูปธงชาตินะ จริงๆผมไปงานกับต้นข้าวหรือไปงานไม่ไม่เคยเห็นคนจัดแบบนี้นะ
อ๋อจริงเหรอคะก็คืออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วก็คือเรียงสีแดงขาวฟ้าอย่างนี้
เนี่ยเป็นรูปธงชาติเลย อ่ะไม่เชื่อให้พ่อพ่อแม่แม่เดินไปนู้นก่อนเดี๋ยวเราดูเก้าอี้
เอ้ย จริงๆมันก็จะไม่ดีนะ อ๋ออย่าเพิ่งลุกนะอย่าเพิ่งลุก เขาก็ไม่กลับมาดูแล้วถ้างี้ยเขาก็เดินไปเลย
เมื่อกี้พี่สาว พี่สาวขอเพลงคู่มาแต่วันเชียว
ค่ะ เพลงอะไรคะ เพลงคู่ อะไรอะอะไร
คนแบกรัก
อ๋อคนแบกรักเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาช่วยหนูร้องเพลงสักเพลงก่อน
เออ อ่า เพลงประจำเวที
วันนี้เรามีเพลงแบบเยอะมากพี่ปิงเพลงแบบใหม่น่าตื่นเต้นนะคะสนุกแน่นอนอย่าเพิ่งรีบกลับอ่ะแล้วก็วันนี้นะคะวันนี้สบายๆดึกได้พรุ่งนี้วันเสาร์ค่ะ
ใช่ อ่า ครับ
ใช่ไหม
อ้าวอย่างนี้พี่ก็หยุดด้วยสิ
สบายสบาย ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เอ้าพี่ทำอะไรคะ
อ๋อพี่ พี่ทำงานประจำ
อ๋อเป็นเป็นแบบมีวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกันนี้ใช่ไหม
ใช่ หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
อ๋อก็เลยต้องไปทำงานวันจันทร์
ครับ ใช่
เศร้าเนาะ
เศร้าเนอะ
อยากกระโดดลงไปคอหักตาย
แต่พรุ่งนี้วันเสาร์ ใจเย็นๆ
<laughs> พอรู้ว่าต้องไปโรงเรียนนี่เครียด
<laughs> เออไม่ต้องเครียด
ปวดหัว
อ่ะ